อ่ะมาแล้วค่ะ คุณโอบฉันรอคุณนานมาก และฉันเขียวมากตอนนี้
คุณกี้ขึ้นรถสิ วุ่นวายจังวะ วันนี้โอบค่ะ แนะนำตัวก่อนหนึ่งสองสามโอบค่ะ
กี้ค่ะ มึงด่าแม่ละ
วันนี้โอบกับกี้จะพาไปหย่อนใจหย่อนใจวะ
เรามีความรู้สึกว่าการที่ลูกไปโรงเรียนแล้วเนี่ย เราต้องออกมาทำอะไรสักอย่างวะ
เป็นการผ่อนคลายขั้นสุดเราก็จะตั้งปกเติมปากแล้วก็จะพาไปกินอาหารเกาหลีค่ะ
เย้
เดี๋ยววันนี้โอจะพากี้ไปร้านประจำซึ่งจริงร้านเนี้ยคนแนะนำอ่ะคือกี้เว้ยเนื่องจากเป็นคนย่านสายไหมรามอินทรา
เลียบด่วนคูบอน
เลียบด่วนมึงดู Google Map ให้หน่อย
เราจะกดไปที่โค
เนี่ยมึงคิดจะข้ามก็ข้ามเหรอ
ไม่มีไฟเลยดีค่ะ
อยากให้แบบว่าธุรกิจร้านอาหารกลับมาเฟื่องฟูเนาะหลังจากโควิดมันแย่กันไปหมดเลยนี่ฉันก็เป็นเจ้าของกิจการฉันรู้เนี่ย
ใช่ เธอแย่ไหม แย่ใช่ไหม
ก็อยากให้ธุรกิจร้านอาหารกลับมาเฟื่องฟูนั่นคือเหตุผลหลักที่โอบกับกี้นัดกันมาทำรายการเนี้ย
อะไรแบบนี้
เพื่ออยากที่จะไปตะเวนกินตามร้านต่างๆเดี๋ยวจะพุ่งตัวมาแล้วก็ร้านไหนอร่อยจะได้มาช่วยเขา
ไม่ต้องร้านหรูนะ
เอาจริงกับพืชเรากินหรูแล้วเกรง
ถ้าเป็นรถอย่างเงี้ย แล้วอร่อยได้
ได้ ได้ยิ่งอยู่บนรถนอกจากเราคุยขิงคุยข่าก็มีครีเอทีฟสองแต่กล้องหนึ่งแล้วตอนเราคุยกันครีเอทีฟคือ look away ไปเลยว่ามองป้า
ฉันว่านางหลับนะข้างหลังอะ
ตอนทำรายการกันนะอ่องคือ fresh
อ่องอ่องนี่คือมีใจมากกว่านี้เหรอ
อ่องทำรายการกันด้วยจิตวิญญาณอะแต่มากับเราเหมือนมาแต่ร่างที่ไรแบบไร้ใจอะมันหุ่นไร้กา
เหมือนหุ่นเลกาใช่ป่ะที่แม่เจินบอกไว้อะ
เออเดี๋ยวเราจะไปกิน Korean Spoon กัน
Korean Spoon วันนี้นะคะดิฉันขอกด location ก่อน
Korean Spoon
เธอมันมีสองสาขานะ มี Promenade กับมี ซี ดีซี
ไป ซีดี ซี ดีกว่าข้างบ้านและร้านเนี้ยเขาจะให้แบบเครื่องเคียงไม่อั้นและอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วอบก็ไม่บอกใครเพราะอบกลัวคนเยอะ
อบปิดไว้ทำไมวะ
กูกลัวคนเยอะไงมึง
แล้วหนังเยอะด้วย
อุ้ยอุ้ยคนนี้จับมือแฟน
มึงเขาหล่อด้วยอะ
เฮ้ยเขาเป็นดาราเหรอ
มึงเขาหล่อ
เขาหล่อจังเลยอ่ะเป็นใครอ่ะมึงตะโกนถามเป็นใคร
มึงแล้วเมื่อกี้คือแบบ
หน้าตาน่ารัก
แค่มองห่างตาก็รู้เลยว่ามีออร่าของความหล่ออะ
รู้เลยหล่อ หล่อเลยมึง
พอดีว่าชอบชอบพี่ปอขับรถถอดรองเท้ามากเลยอะค่ะ
ปอว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของสไตล์มากกว่านะคะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังคุมมันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนสาวๆที่เวลาแบบคนมาจีบแล้วนั่งข้างเราต้องถอดรองเท้าตัวเองไปวางแล้วโทษนะคะพี่ตีนเปล่าขับรถแป๊บนึง
นะคะ
นี่เราถึง ซี ดี ซี แล้วฉันมาที่นี่ทุกวัน
ฉันก็มาบ่อยมาก
ฉันมาทุกวันอุ้ยคันนี้ออก
โอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวดูฝีมือการจอดขั้นเทพของโอบนะคะแม่แม่ว่าได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
ได้ดิ เรียบร้อยค่ะทุกคน
เอาละถึงร้านละ
Korean Spoon
เมนูเขาเนี้ย
งานยาก
ต้องออกกำลังกายมาก่อนนะคะไม่งั้นถือไม่ได้นะ
นางเล่นหนัก
เอาที่แม่สั่งประจำนะจ๊ะ
กี้กินเนื้อชา
กินเนื้
กี้สั่งเนื้อกี้ก่อนแต่กินหมูค่ะเราจะให้เขาย่างให้หรือว่าเราจะมาย่างเอง
อย่างเอง นี่คือเนื้อกระบังลมที่พูดเลย
กระบังลมคือตรงนี้เหรอ
ใช่ อร่อยมากจ้ะ
โอกิคาบี้หนึ่งนะคะคอหมูหมักเต้าเจี้ยวค่ะ
ปลาหมึกกระทะร้อนป่ะ
ปลาหมึกกระทะร้อนแม่กิมจิจิเกะ
เครื่องดื่ม
ทาคาบาเล่ refill สองค่ะมึงเอาล้อเลียน
ชาคาบาเล่ เอาน้ำอัดลมค่ะ ปลาหมึกมา
อันเนี้ยซึ่งตอนแรกเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเราจะรู้สึกว่ามันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียร์มันก็ดูเป็นปลาหมึกผัดพริกเผาใช่ป่ะคะแต่ว่าปลาหมึกที่นี่นิ่มมากแล้วก็ดึงมากสดแล้วก็พริกเผาเขาจะไม่เหมือนผัดพริกเผาไทยเนอะ
จริง ใช่ มันจะหวานๆนะอันเนี้ย
มันไม่ใช่ซอสพริกเผาที่เผ็ดนำอ่ะมันเผ็ดในระยะกินเล่นได้ อร่อย
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากเวลาไปทานอาหารเกาหลีหรือเวลาดูซีรีส์เกาหลีเขาก็จะมีเครื่องเคียงเนาะแต่ที่เนี้ย
แล้วร้านนี้เนี่ย
ให้เยอะเราเติมได้ตลอดอันนี้ที่สั่งอะค่ะเป็นซี่โครงหมูหมักน้ำผลไม้ที่เห็นข้างหน้าเนี้ยมันจะเป็นแอปเปิล ซึ่งมันจะทำให้หมูนุ่มมากในอันนี้เป็นโซนหมูของโอบนะ
คือหัก แบ่งครึ่งกันเฮ้ยเนื้อมาอย่างนี้ไงและที่เห็นนี้ก็คือเนื้อซี่โครงไม่หมักเพราะว่านี่ชอบกินไม่หมักถ้าหมักก็จะหวานหวานนุ่มๆหน่อยอันนี้ก็จะแบบเดี๋ยวเอามาโรยเกลือเองวิธีการก็คือ
เออ อืม อืม กี้เข้าตาโอบ
<laughs>
ถ้าย้อนกลับไปยุกี้กับโอบนะซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกที่ดูของโอบอะ Autumn in My Heart วอนบินแล้วใครอีกคนซงเฮคเยียวซงเฮเคียว โอบรักวอนบินมากกี้ตอนนั้น
ของเรารู้สึกจะเป็นเรื่องที่ดูจริงๆจังๆน่าจะเป็น Full House
그는 좀 밀어봐라.
พี่เรน
รักเลนมากช่องเจ็ด
พี่เรนกับซองเฮคิว
ซงเฮเคียวอย่าอ่านผิดนะ
ซองเฮเคียวแหละเฮเคียวเรียกเฮเคียวง่ายๆ
อืม
ฉันเริ่มได้แล้วเนื้อที่ฉันดูดเส้นได้แบบแม่
เฮ้ยอะไรมาอีกอ่ะมาให้พี่สิ่งนี้คือคอหมูปกติไม่ค่อยกินส่วนคอหมูหรอกนะคะย่างก็ต้องมันสิคะ
ฉันจะขอสาธิตการกินของฉันนะคะมีผักค่ะ เอาเนื้อใส่ปึ๊บใส่ทุกอย่างที่เป็นเครื่องเคียงที่พอจะใส่เข้าไปในปากได้
กี้กินอย่างถูกต้องอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่ว่าให้มันครบแล้วก็แตะอันนี้นิดนึงชึบ หยิบพริกอันนี้ใส่กับกระเทียมและก็ดูมันจะเข้าปากฉันได้ไหม อร่อยมาก
มีเรื่องร้ายเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยอย่างนั้นพูดเร็ว
ทุกรสอะทุกรสมันรวมในปาก
ร้องไห้เหรอ อืมส่วนอันนี้หมูของโอบอันนี้เป็นคอหมูหมักซอสเต้าเจี้ยวซึ่งยอมรับด้วยความจริงเลยว่าปอไม่ห่อผักอ่ะเราจะเอาข้าวจิ้มซอสซอสที่เราเลือกแล้วคืออันนี้นะคะ ซึ่งคือกงยอง
네가 지금 무슨 감정으로 이렇게 날뛰는 건지. 넌
อืมถ้าปิ้งย่างที่เนี่ยค่ะรสชาติเขาจะหมักมาเข้าเนื้อกำลังดีเนื้อก็ไม่เหนียวหมูก็ไม่แข็งชืดอะไรอย่างเงี้ยซีฟู้ดก็สดนี่แล้วก็มา turn ข้าวไว้ตัวจริง ปอกี้ชอบกงยูมาก แล้วเวลามีเรื่องกงยูก็จะแชร์กันอย่างตอนซงจุงกีมาเมืองไทยอย่างเงี้ยปอเป็นพิธีกรปอก็เอากี้ไปด้วย เราไปทำเรื่องหย่าแป๊บนึงรอเราได้ไหม ในการแจ้งเข้าไปข้างในว่าเออเป็นแบบ
เป็นผู้ติดตามถือกระเป๋า
เป็นผู้ติดตามเราต้องบอกกี้ว่ากี้โอบทำงานแบบ professional นะกี้ห้ามตื่นเต้นเวลาเห็นซงจุงกิกี้ก็จะ behave อย่างเงี้ย
ยืนเหมือนนี้เลยอย่างนี้
แล้วจำได้ว่าพอซงจุงกิเดินผ่านเขาหยุดยิ้มแล้วก้ม เรากับกี้อยู่อย่างเงี้ย แต่ในใจคือแบบ แต่เราต้องทำไปเฉยๆแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งคุยกับกี้อยู่เลยวันนั้นคุยไลน์กันตามปกติแล้วสักพักทำไมกี้เช็คอินอยู่สนามบินวะแล้วพอดูไปเรื่อยๆกี้ไป
มันไม่ได้ไปปะ
fan meet กงยูที่ต่างประเทศคือถ้าวันนั้นไม่คุยกันจะไม่เอ๊ะแต่วันนั้นคุยกันมึงไม่บอกสักนิดว่าไป fan meet กงยูมึงเนื้อไหม้หมดแล้วเว้ยพอพอคุยเรื่องโอป้ามันยาวอันนี้คือเมนูพิเศษเป็นซี่โครงหมูสูตรราชวงศ์เกาหลี
มีในเมนูไหมเนี่ย
มีมันมีทั้งเนื้อแล้วก็หมูด้วยอันนี้เห็ดแม่จะกินกระดูกหมูนี่กระดูกแบบร่อนกับเนื้อเนื้อร่อนกับกระดูก
ชอบที่เราสองคนเอาข้าวมาแนมตัวจริงต้องกินกับข้าว
ถ้าเป็นแบบคนสวยๆเขาจะจิบนิดจิบหน่อยนี่คือเราควักข้าวตามเลย
เฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อย
อืมอร่อย
อันเผ็ดนิดนึงนะ
มันมีความเป็นพะโล้ไหม
เบอร์มีความพะโล้นิดนึงเหมือนเขาใส่กระวาน
มีความเป็นพะโล้นิดนึงแล้วก็เป็นพะโล้ที่เผ็ดแล้วมีกลิ่นหอม
นี่แล้วดูนี่
ร่อนเลย
เนื้อมันร่อนออกมาจากกระดูก
ร่อนแม่ร่อนร่อนแม่ร่อนอร่อยมาก recommend เวลาเรากับกี้อยู่ด้วยกันน่ะตั้งแต่เรียนมาจนเข้าวงการใช่ป่ะตอนเข้าวงการเราเป็น casting คือทำเบื้องหลังด้วยกันหลายคนอาจจะแบบมีความสุขอะไรก็ตามอ่ะโอบกับกี้จะมีความสุขกับอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นตอนออกกองจำได้ว่าปุ๊กกี้เดินบอกว่ามึงวันนี้เขามี
บุฟเฟ่ต์โรงแรม
มึงบุฟเฟ่เฟ่เฟ่หรือวันนั้นมึงตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่กูรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าแกงจืดที่เป็นใยๆเกะโอปออาหารเช้ามีแกงจืดเยื่อไผ่แกงจืดเยื่อไผ่เงี้ยเราจริงจังเรื่องกินมากแล้วก็เวลามากินเกาหลีมันมีอันเนี้ยมันคือพริกไทยกับน้ำมันงา
เยื่อไผ่ แกงจืดเยื่อไผ่ น้ำมันงา มา อร่อยมากนะอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อารมณ์เหมือนแจ่วเนาะ
ต่อไปเดี๋ยวจะจิ้ม นี่นะคะนี่เหมือนแจ่วเหมือนแจ่วแต่ว่าไม่เผ็ดขนาดนั้น
เหมือนเขาปรับให้ถูกปากคนไทยป่ะอันเนี้ย
ใช่ จอยมากแล้วก็หัวเหม็นไปรับลูกที่โรงเรียนอิ่มแล้วนะ
อาหารเหลือมากมาย
ตัวเราเล็กแค่เนี้ยจะกินอะไรมากมายเราไปซื้อของกันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยนะคะไปซื้อแล้วไว้ทำกินเองที่บ้านดีกว่าถ้าถ้าคุณเป็นคนหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยแบบแปดเก้าปีที่แล้วอ่ะ
ฉันอยากต้องการฉันต้องการนี้
เอออันนี้ใช่ไหมฉันต้องการสิ่งนี้เพราะว่าทุกวันนี้สามีฉันค่อนขอดฉันค่อนข้างมาก
เรื่อง
เรื่องที่ฉันใช้ตะเกียบเนี้ยฉันเลยอยากหาอันเนี้ยไปให้เขารู้ว่าฉันไปได้ถึงแค่ไหนเอาจริงๆอ่ะที่ตั้งใจที่จะทำรายการนี้ขึ้นมาคือเวลาไปร้านไหนอ่ะเราเห็นเขาแปะป้ายการันตีความอร่อยโดยนั่นโดยเนี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบสักวันมันต้องเป็นวันของเรา
จะพูด คนคุณนำ ต้องมีที่ของเรา
แล้ววันนี้ก็มาถึงเราได้จัดทำป้ายด้วยตัวของพวกเราเอง นี่คือสัญลักษณ์กี้ซดโอปโซ้ยถ้าเห็นที่ไหนให้รู้ว่าอร่อยการันตีแต่ตอนนี้ความนอยคือถ้าเราไปขอคุณอิงเจ้าของว่าเออขอแปะหน้าร้านนะเขาไม่ให้อ่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราไปกินร้านไหนจะไม่บอก
เราจะแปะ เออ
แต่เราจะออกจากร้านเราจะแปะ
แปะไว้มึงว่าคุณอิงจะให้เราอีนี้ปะเพราะว่าเออ
มึงไปแกล้งชวนคุยอิงค่ะ
และอีพี แรกด้วยแล้วมึงแอบแปะนะ
ใช่อ่ะ
งั้นแผนคือโอบจะชวนคุยอะไรก็ได้ไปก่อนแล้วกี้แปะเลยคุณอิงอร่อยมากเหมือนเดิมเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ปกติมาแล้วไม่ค่อยได้ถ่าย
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะคุณอิงเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะคะขอบคุณค่ะ มึงว่าคุณอิงเขาจะออกปะกลัวคุณอิงเอาออกเขาไม่เห็นว่าเขาเห็นปะ
หรือต้องไปข้างนอกวะ
กี้กี้ปิดผิดมึงอิงเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
มึงต้องไปผิดอีกรอบมึงต้องไปผิดอีกรอบคุณอิงต้องรู้เดี๋ยวเดี๋ยวดูกู
อุ้ยลืมของ
ลืมสิ
เห็นของไหมคะ
เอ๊ะคุณอิงคะถ้ามาคราวหน้าต้องจองโต๊ะหรือเปล่าคะต้องเดี๋ยวตอบปอโทรจองโต๊ะแล้วกันเนาะขอบคุณมากค่ะได้ค่ะ คุณอิงจับได้ <laughs> ซื้อของต่อดีกว่า มึงต้องพากูไปให้ได้ที่จีดูบัน
จีดูบันมึงมึงจีสะกดยังไงนะจีดู J I เหรอ
J I D U B A N จีดูบัน
จีดูบังจีมาร์เก็ตดินแดงแบงคอกพูดเลยว่าไม่ได้ใช้ช้อนส้อมมานานมากแล้ว
เป็นตะเกียบทั้งนั้น
แม้แต่การกินส้มตำก็ต้องใช้ตะเกียบ
และต้องเป็นตะเกียบเงิน
ตะเกียบเงินที่บางและวัด skill การใช้ตะเกียบเรา
ใช่ โถข้าวเงิน
โถต้มรามยอน
โถต้มรามยอนเอออยาก
ที่เป็นทองเหลือง
ไม่มีว่ะวันนี้จะไปหาซื้อไม่มีไม่มีอยากได้อ่ะตรงนี้อันนี้ไงนี่ไงจะดูบัน
มีไหม อะไรอ่ะนี่ไงนี่ไงจีดูบังชิงกิดงบังแหละดงบังชิงกิ
เก่ามากจีดูบันจิกิมีที่จอดรถไหมถึงแล้วแม่ถึงแล้วแม่
เข้าตรงนี้ได้นี่ไงนี่ไงแม่แล้วก็รูเนี้ยไปเลย
นี่นะแต่นี้คือธนาคารนะ
เอาแล้วคนเข้าไปยังไงอ่ะนี่นี่เขาออกปะเขาออกเขาออกเขาจะออกแล้วแม่
เขาจะออกตอนนี้คือรอคนนั้นก่อน
แล้วเขาจะกวักมือเรียกเราทำไมวะ
จะไปยังไง
อ๋อเขาบอกเข้าไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เข้าไปเหรอคะพี่พี่หนูปักเลยเหรอคะ
ปักเลยจ้ะแม่โกรธเคืองอะไรนักหนาคะ
ทำไมเขาถึงทำหน้าผิดหวังกับเราขนาดนั้นวะมันแค่ชึกแรกพี่อย่าเพิ่งหมดหวังกับหนูสิเนี่ยเขาใส่หัว ได้ไหมอ่ะ โอเคขอบคุณค่ะจริงๆไม่ได้หรอกแต่เขารู้สึกว่า
ได้ไหมคะ เขารู้สึกว่าเอาอีดอก
อ่าได้แค่นี้แหละมึงอืม
ถ่ายรายการกันอยู่นี่
และในนี้คือจีดงบัง ตั้งแต่โควิดอ่ะ เราทำอาหารกินเองเยอะมากเลยซึ่งสิ่งที่เราตามหาคือหม้อทองเหลือง
ขอมาทางนี้ นี่คือมุมที่ฉันหามาตลอดนี่มุมนี้ ช้อนเกาหลี
จะบอกว่าตอนนี้ที่บ้านอ่ะเราใช้อย่างนี้มาใช่อย่างนี้
อุ้ยอันนี้เหรอได้ ใส่ข้าว
อันนี้เราไว้ใส่ข้าวอันละหกสิบบาทเอาสี่อัน
สอง
สแตนเลสเป็นสนิมไหมอ่ะไม่เป็นเนาะโอ้มันยังไงวะ
ไม่เป็นแม่ แม่แม่ตารางธาตุเรียนหรือเปล่า
ไม่ได้เรียนแม่ แต่ว่านี่วันนี้จะมาซื้อนี่ เกาหลีเขาจะเอาก็คือบะหมี่กึ่งอ่ะ ใส่ในนี้ใช่ไหม
ต้มไปเลย
ต้มในนี้นะแม่อ่ะแม่ถือ เสร็จแล้วเวลาเราจะกิน
ปิด
แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็ งี้
ใช่จ้ะ
นี่คือความฝันของเรา
ยกอันนี้ขึ้นมาเลยไม่ต้อง
แล้วมันต่างกับหม้อไทยยังไงอะ
ถ้วย ไม่ต่างจ้ะได้อารมณ์เฉยๆจ้า
อ่องจะเบรกเหรออ่องจะห้ามเหรอ แล้วจะให้พี่ขับมาทำไมถึงตรงนี้อ่ะ
ถามเหมือนผัวฉันเลยว่ามันต่างจากหม้อที่บ้านยังไงก็คือไม่ต่างเข้าใจปะจบปะ
ไม่ต่างไง แล้วเป็นมาเวลาเลือกของจะไม่หยิบอันบนสุด อันบนต้องมีตำหนิ
เอาอันล่าง
เลือกลึกๆดีกว่า ซึ่งอีกคนก่อนหน้านี้ก็เอาอันลึกๆกันแหละ
แม่
พออันลึกทำไมฝาหาย
เขาให้ไปใส่ใส่เองหรือเปล่าได้หม้อแล้วหม้อฉันมีแล้ว
มึงตอกป๊อกกี้ นี่ตอกป๊อกกี้
อันนี้ sweet potato อุ้ยอันนี้ที่มีไส้ขอลงไป ลงไปในนี้ไหม
ฝั่งของกิมจิ กิมจิก็จะมีหลากหลายกิมจิให้คุณเลือกสรรนี้เลยวะมึง snow crab
เป็นไข่เป็นมันปูปะ
เป็นมันปู
มึงใครเคาะใครเคาะจากข้างในมึงคุณแดจังเกิม
ฉันคืนแล้ว
มึงมีคนเคาะ
ฉันไม่ยุ่งแล้ว มึง รามยอน มีค่ามากสำหรับปอ เพราะว่าปอชอบกินเส้นอันไหนแนะนำหน่อยอันไหนแนะนำหน่อยอะ
อ้าวไม่มีว่ะ เดี๋ยวนะอันนี้อร่อย
จริงเหรออ่ะไปลองไปลอง
แต่มันจะเผ็ดนะ
เทคนิคแนะนำซื้อทีละห่ออะไรอร่อยแล้วค่อยซื้อต่อไม่งั้นมันจะจ่อยถ้าไม่อร่อยทั้งห่อนะคะ ดันพร้อมที่จะไปจ่ายตังค์ละ
มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่จะหน้าแห้งหรือไม่
เดี๋ยววันนี้คิดตังค์เสร็จต้องรีบไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วเพราะว่าบ่ายสองปุ๊บแม่ต้องรีบซิ่งไปรับลูก
ใช่จ้ะ
ใครดูอยู่แล้วอยากให้โอบกับกี้ไปกินอะไรที่ไหนยังไง แจ้งมาไว้ใต้เมนนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อโอบกับกี้ได้ทาง Facebook นางแมวป่า แล้วก็ YouTube นางแมวป่า Channel นะคะ อยากให้ไปกินที่ไหน อยากให้ไปเที่ยวอะไร อยากให้ทำอะไร เมนไว้เดี๋ยวเราพาไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อันยองอาเซโย
อันยอง
อย่ายุ่งกับกงยูผัวกู
อย่ายุ่งกับกงยูผัวกู
ใครไปยุ่งอะไรกับมันวะ
เปิดมาเป็นพี่ปุ๊กกี้
ก็ง่ายๆเลยค่ะก็คือบ้าผู้ชายเกาหลีมาก
ครับผมชัดเจนชัดเจน สังเกตหน้าสังเกตหน้า ดูหน้าด้วย